ที่แปดแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาเราจะมาอธิบายถึง ตัวแปรชนิด boolean นะครับและก็ ตัวดำเนินการแบบตรรกะและ ตัวดำเนินการแบบเปรียบเทียบนะครับ ฟังชื่อแล้วมันเหมือนกับเป็นทางการมากนะครับผมจะ พยายามแปลให้มันเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวแปรชนิด boolean นะครับ อันนี้เขียนว่า boolean นะครับ เป็นตัวแปรทาง logic คือ Arduino นะครับมันจะเป็น เรียกว่าเป็นลักษณะดิจิตอลนะครับ แปลงแปลงภาษาเป็นแปลงสัญญาณอนาล็อกเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วนะครับ เราเรียกว่า logic ซึ่งมันจะมี logic อยู่หนึ่งกับศูนย์นะครับ ในที่นี้ ตัวแปรชนิด boolean เนี่ย มันจะมีค่าสองค่าก็คือ ค่า true นะครับค่าแรกมีค่าเป็น logic หนึ่งนะครับ ต่อไปค่า false นะครับมีค่าเป็น logic ศูนย์เท่านั้นนะครับ ตัวแปร boolean จะมีข้อมูลเพียงหนึ่งไบต์นะครับซึ่งใช้พื้นที่ ในบอร์ด Arduino เนี่ยน้อยมากนะครับ ทบทวนกันอีกนิดนึงนะครับหนึ่งบิต หนึ่งบิตนะครับแต่ถ้าแปดบิตเท่ากับหนึ่งไบต์นะครับ มีข้อมูล มีข้อมูลแค่หนึ่งบิตนะครับ ต่อไปตัวดำเนินการนะครับเราจะใช้เพียง ตัวเดียวนะครับจริงๆมีมากกว่านี้ เพื่อ อธิบายตัวแปรชนิด boolean เท่านั้นนะครับคือเครื่องหมายตกใจครับ มันก็คือค่าตรงกันข้ามนั่นเองครับ ค่าตรงกันข้ามถ้าเรานำไปวางหน้าตัวแปรไหนนะครับ มันจะแสดง มันจะหมายถึงว่าตัวแปรนั้นนะ จะกลายเป็นค่าตรงกันข้ามนะครับ เดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งนะครับต่อไปตัวแปร ตัวดำเนินการแบบเปรียบเทียบนะครับ แบบเปรียบเทียบ มีอะไรบ้างครับ เครื่องหมายเท่ากับในภาษา C บวกนะครับ C plus เนี่ย จะเขียนเครื่องหมายเท่ากับสองตัวติดกันนะครับ อ่า ต่อไปครับเครื่องหมายตรงกันข้ามนะครับ ตรงกันข้ามคือจะมีเครื่องหมายตกใจ อ่า พิมพ์ก่อนเครื่องหมาย เท่ากับนะครับ คู่กันอย่างนี้นะครับ ตรงนี้อย่าสับสนนะครับ ตักตัวตัวดำเนินการตรรกะแบบตรงกันข้ามกับไม่เท่ากับครับมันจะเขียนคล้ายๆกันนะครับ จะวางไว้ที่หน้าตัวแปรนะครับ หน้าตัวแปรหรือหลังตัวแปรก็ได้ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เอาออก อ่าต่อไปเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่า หรือมากกว่าและเท่ากับน้อยกว่าและเท่ากับเนี่ย เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ใช้เหมือนกันครับ แต่ที่เราจะ เวลาไปดูโปรแกรมเนี่ยหรือว่าเขียนโปรแกรมเราจะงงอยู่สองตัวเนี้ย นะครับ คลิปนี้จะมีคำตอบนะครับว่าหลักการเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มกันเลยนะครับผมจะเขียนตัวแปรชนิด boolean ขึ้นมานะครับ boolean ครับ อ่า boolean เท่ากับ boolean เท่ากับ true นะครับ T R T R U E true นะครับ คือตัวนี้คือมีค่า มีค่าเท่ากับ logic หนึ่งนะครับเพราะมันเป็นสัญญาณดิจิตอลแล้วจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเจอคำว่า true ในโปรแกรมเนี่ยหมายถึงว่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับตัวแปรชนิดนั้น ต่อไปนะครับ boolean boolean เท่ากับ false นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ semicolon ปิดจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ มันจะตรงกันข้ามกัน คำสั่งพวกนี้นิยมใช้กับพวก กดติดกดดับหรือว่าพวกรับสัญญาณอะไรพวกนั้นนะครับ ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ผมจะแสดงค่านะครับแสดงค่าใน void setup แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับ serial serial begin ก่อนนะครับ dot begin เก้าพันหกร้อย นะครับ ความเร็วในการติดต่อสื่อสารแล้วก็เริ่มกันเลยเราจะแสดงค่า อ่ะอันนี้ลืม อ่ะต้องตั้งชื่อก่อนเป็น A ทีนี้ตัวแปร boolean ชื่อว่า A A นะครับมีค่าเอาตัวเล็กแล้วกันตัวเล็ก A มีค่าเท่ากับ true ก็คือมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ อันที่สองคือมี ตัวแปร boolean ชนิด boolean ชื่อ B นะครับตั้งชื่อเป็น B ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับตามที่เราต้องการได้เลย มีค่าเป็น false คือมีค่าเท่ากับศูนย์ มันจริงไหมนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงค่าทาง serial monitor นะครับ serial dot นะครับ print อ่ะขึ้นบรรทัดใหม่เลย A A เท่ากับ ตรงนี้เวลาพิมพ์เนี่ยให้เว้นวรรคตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นค่า ไม่ควรพิมพ์ติดกันนะครับ A อันนี้ก็ใส่ตัวแปรไปเลย A คือจะแสดงว่าค่า A เนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่ง หรือว่า true เนี่ยจริงไหม และค่า B เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหมนะครับ Copy มาเลยตรงนี้ เพื่อที่จะแสดงค่า B อ่ะเปลี่ยนเป็น B นะครับ เปลี่ยนเป็น B เบื้องต้นผมจะอัปโหลดลงบอร์ด Arduino นะครับ มาคลิกที่ลูกศรนะครับ อัปโหลด เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ Serial Monitor นะครับ อ่า A เท่ากับหนึ่ง B เท่ากับศูนย์ อ่ะเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
Oh no!
อีกทีครับ อ่ะดูใหม่นะครับ A เท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะว่า A มีค่า true แต่ว่าถ้ามันแสดงเนี่ย มันมันจะแสดงเป็น logic หนึ่งนะครับ B มีค่าเท่ากับ อ่า false นะครับ ก็คือ logic ศูนย์นั่นเอง ต่อไปนะครับ เราจะมาอธิบาย ตรรกะ ตัวดำเนินการแบบตรรกะคือค่าตรงกันข้ามนะครับ ค่าตรงกันข้าม มันจะมาแสดงตรงนี้เลยนะครับ อ่า serial อ่าผมก๊อปตัวนี้มาก่อน A A เท่ากับ ค่าตรงกันข้าม A เครื่องหมายตกใจครับ แล้วก็พิมพ์ A ตรงเนี้ยเหมือนกันเลย S ครับ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลอจิกหนึ่งนะครับ ถ้าตรงกันข้าม A เนี่ย มันควรจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อย่างนี้เลยใส่วงเล็บไว้แล้วก็เท่ากับ อัปโหลดไปนะครับ โดยใช้ตัวดำเนินการตรรกะหรือว่าเครื่องหมายตกใจนะครับ ความหมายคือมันเป็นค่าตรงกันข้ามนะครับ เปิด serial ขึ้นมา อืม เอ บี กล่าวไว้แล้วนะครับ ต่อไปถ้าค่า A เท่ากับ ค่าที่ตรงกันข้ามกับ A A ในที่นี้คือหนึ่งใช่ไหมครับ logic หนึ่ง ค่าตรงกันข้ามมันก็ต้องเป็นศูนย์ logic ศูนย์นะครับ อ่า อันนี้เข้าใจนะครับ อันนี้ใช้กับพวกกดติดกดดับ หรือว่าคำสั่งที่เริ่มจะซับซ้อนนะครับ จะมีเครื่องหมายตัวนี้เข้ามา ต่อไปนะครับ เราจะไล่ทีละตัวเลยนะครับ แต่ผมจะตัวดำเนินการเปรียบเทียบเนี่ย เดี๋ยวจะสร้างตัวแปรขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นแบบ integer จำนวนเต็มนะครับ ชื่อว่า c c เท่ากับ สิบ อ่า คอมมา เอาอีกตัวหนึ่ง d เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ สองตัวเนี่ยสร้างขึ้นมา และเราจะดำเนินการเปรียบเทียบนะครับ ใช้เครื่องหมายตัวเนี้ย มีเครื่องหมายอะไรบ้าง เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า พวกนี้นะครับ ดูว่าผลเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผลเนี่ยมันจะตอบแค่เป็นค่า logic หนึ่งหรือศูนย์เท่านั้นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอ copy มานะครับ copy มา เพื่อที่จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเลขเปลี่ยนค่าเอานะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ค่า เรียกว่าค่า A กับ C กับ D แล้วนะครับ C มีค่าเท่ากับ สิบ D มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อ่ะผมเปลี่ยนเป็น C C เท่ากับ D ไหมอืม C อ่ะอันนี้เปลี่ยนผิดเดี๋ยวครับเดี๋ยวย้อนกลับนิดหนึ่งเปลี่ยนผิดบรรทัดนะครับ <laughs> อ่ะต้องมาบรรทัดนี้ C ถ้าเราพิมพ์ผิดนะครับ ย้อนกลับที่ edit และ undo ได้นะครับ เหมือนกับโปรแกรมทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราใช้ตรรกะตัวแรกนะครับ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับครับ ในภาษา C เขียนสองตัวนะครับ C เท่ากับ D ไหม C เท่ากับ D มันควรจะเท่ากันไหมครับ อันนี้เราจะเดาคำตอบไปก่อนนะ C เท่ากับสิบ D เท่ากับยี่สิบ ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งมันจะต้องตอบเป็นไม่เท่ากันก็คือค่า false นั่นเองครับ มีค่าเป็นศูนย์ เดี๋ยวไปดูครับว่าเรา คาดการไว้ถูกต้องไหมนะครับ อัปโหลดเข้าไปนะครับ อ่ะทาง Serial Monitor อ่าถูกต้องนะครับ C กับ D สิบ C เท่ากับสิบ D กับยี่สิบเนี่ยค่าไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ ผลที่ได้รับคือ logic ศูนย์นะครับ ต่อไปผมจะ เปรียบเทียบใช้ตัวเปรียบเทียบทั้งหมดเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ย จะมีไม่เท่ากับ มากกว่าน้อยกว่า มากกว่าและเท่ากับน้อยกว่าและเท่ากับนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ไม่เท่ากับก็เครื่องหมายตกใจอยู่ ด้านหน้านะครับ ไม่เท่ากับนะครับ อืม copy มา ต่อไปมากกว่าไหม C มากกว่า D ไหม คำตอบจะเป็น logic ศูนย์และหนึ่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งเวลาเราเขียนพวกนี้พอเราได้คำตอบศูนย์หรือหนึ่งเนี่ย มันจะสามารถไปสั่งงานอุปกรณ์ได้นะครับ logic ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ซึ่งเราจะเขียนเงื่อนไขพวก if else พวกนี้ หรือเงื่อนไขอื่นๆนะครับหรือรูปแบบอื่นๆเนี่ย ซึ่งยังไม่กล่าวถึงเนี่ย ถ้า ถ้าได้ได้ค่าเป็นศูนย์อย่างเงี้ยสมมติว่าเซนเซอร์รับมาเก็บค่าไว้ในตัว C หรือ D นะครับ อ่าแล้วเราจะใช้ตรรกะพวกนี้ถ้ามันมากกว่าไหมถ้ามากกว่า ได้ logic เป็นศูนย์หรือหนึ่งเนี่ยเอาไปสั่งงานอุปกรณ์ครับ จะประมาณนั้นนะครับมากกว่า อันนี้ก็น้อยกว่านะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ น้อยกว่านะครับต่อไป ก็มาคู่เลย มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ โอเคนะครับ ผมจะอัปโหลดเข้าแล้วนะครับ คลิกที่ลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปมาดูที่ Serial Monitor ปิดตัวเดิมไปก่อน อ่ะเดี๋ยวสักครู่ครับตัวนี้ ลืมแก้ตัวนี้ มากกว่า อันนี้เท่ากับ อ๋อแก้หมดแล้ว เอามา อ่ามาดูนะครับเรียงทีละตัวเลย เราอธิบายถึงตรง อ่าตรงกันข้ามครับอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับเราจะมาถึง C ตัวแปร C แล้วครับ C เท่ากับ D ไหม C ในที่นี้มีค่าเท่ากับสิบนะครับ สิบกับยี่สิบเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วดังนั้นคำตอบก็คือ false ครับหรือว่า logic ศูนย์นะครับ ต่อไป C กับ D เนี่ย มันไม่เท่ากับกันใช่ไหม C เท่ากับสิบ D เท่ากับยี่สิบมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับคำตอบคือถูกต้องก็คือ ตอบ logic หนึ่งนะครับคำว่าถูกเนี่ย ค่าถูกนะครับเป็นจริงอ่ะเป็นจริง ค่า true คือเป็นจริงค่า false คือเป็นเท็จนะครับ ต่อไปนะครับ C มากกว่า D ใช่ไหม C คือสิบ D คือยี่สิบมันน้อยกว่านะครับมันเป็นเท็จแสดงว่าต้องตอบเป็นศูนย์นะครับ ถูกต้องครับ C น้อยกว่า D ใช่ไหม สิบน้อยกว่ายี่สิบถูกต้อง เป็นเป็นเป็นจริงนะครับก็คือ logic หนึ่ง ต่อไป C มากกว่าหรือเท่ากับ D C มากกว่าหรือเท่ากับมันน้อยกว่านะครับแสดงว่าเป็นเท็จ ตอบ logic ศูนย์ครับ C น้อยกว่าหรือเท่ากับ D ใช่ไหม C น้อยกว่าครับสิบน้อยกว่ายี่สิบนะครับ ถูกต้องนะครับ พอจะเห็นภาพครับอันนี้คือ ให้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูเงื่อนไขอีกทีหนึ่งการเขียนโปรแกรมเงื่อนไขต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป พอจะเข้าใจเห็นภาพนะครับค่าที่ใช้บ่อยเน้นเลยนะครับ ที่เราจะงงครับก็คือเครื่องหมายตกใจเนี่ยเป็นค่าตรงกันข้าม แล้วก็ เครื่องหมายไม่เท่า ไม่เท่ากันเนี่ยคือมันคล้ายๆกันนะ อ่าให้จำแค่สองสองค่านี้ให้ดีๆค่าอื่นก็ต้องต้องศึกษาด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ